ขอไฟหน่อยครับ
ไฟ
เดี๋ยวผมไปถือกล้องงามไส้แล้ว
ได้เลย
เดี๋ยวไปถือกล้องงามไส้ อยู่ข้างนอกเห็นอยู่ข้างนอกไหนวะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
เปลี่ยน นี่ตอนนี้ไลฟ์อยู่นี่
เดี๋ยวไปดู
ไลฟ์อยู่
ไปคืออะไรแล้วไป
ไปดู
แต่เมื่อกี้เนี่ยเห็นมันเดินตัด
ตัดผ่านประตูไปเหรอ
วับ หรือวับนี้แต่ เหมือนชุดไอ้เป้ชุดขาวอ่ะยังไงก็ชุดขาวอ่ะเห็นเดินอ่ะ
เป้
เดี๋ยวไปอีงามไส้นะฮะ
ครับ
ไปเปิดไลน์แล้วเดี๋ยวผมไปถือกล้องนู้นไป
คนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยเป็นกำลังใจหน่อย นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
อะไร
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไฟอยู่อย่างนี้ ใครวะ
แต่ได้ยินเสียงมัน เสียง
เป้
ไอ้เป้นะอืดอืดอืดอะไรสักอย่างอะ
เป้
เสียงอือเสียงอะไรอะ
เป้
มาแล้วกดแชร์กดแชร์ออกไป
เนี่ยได้ยินไหม
มีเสียง มีเสียง
มีเสียง มันเสียงไอ้เป้ มันไม่อยู่มันเป็นระเบียงไอ้เหี้ยตกไปนี่ชิบหายมันลงไม่ได้มันไม่มีบันไดเอาฝั่งนี้
เป้
เนี่ย มันไม่มีบันได อ่ะดูอ่ะดูอ่ะดูเมื่อกี้ก็ดูไปรอบนึงแล้วอ่ะ ดู ไอ้เป้
ไหน
ไหน
ไอ้เหี้ยไอ้เป้ไอ้ลำ ไอ้ลำ ไอ้เป้ ไอ้เป้หลอกไอ้โอ้เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ย เป้ เป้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 รอก่อนเป้รอก่อนเป้รอก่อนแป๊บนึงไอ้เป้รอก่อน เป้ เหี้ย เหี้ยแล้วไอ้เป้ตกไอ้สัตว์ ตก กูว่าแล้วกูเห็นมันอยู่ กูว่ากูเห็นขาวๆแวบๆไอ้ชิบหายไอ้เป้ เป้ เป้
เป้ดูมีสติ
ดูขาดูขาดูหัวดูหัวดูหมดดูหมดดูหมด ดูหมดเลยดูหมดเลยดูหมดดูหมดดูหัว
ตกมาเลยวะ
ดูหัว
โอ้
กูว่าแล้วไอ้สัตว์กูว่ากูเห็นขาวๆเห็นขาวๆแวบ
เฉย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 
อย่าไปโดน
อย่าค่อยๆค่อยๆเป้เป้เป้พูดก่อนเป้
อย่าเพิ่งดูมีอะไรนี่เปล่า
เป้ อย่ายกอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งจับอะไรอย่าเพิ่งจับอะไร
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งจับอะไร
อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ
อย่าจับอย่าจับปล่อยมันก่อนปล่อยก่อนเป้ได้ยินกูเปล่าเป้เป้
เป๊ะ
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
อย่าไฟส่องตาน้องนี่
อย่าจับอย่าจับอย่าขยับเป้อย่าเพิ่งอย่าเป้อย่าขยับเป้อย่าขยับ
อยู่เฉย
อย่าเพิ่ง
ได้ยินกูไหม ได้ยินกูไหมเป้
เป้ เดี๋ยว
อยู่เฉยอยู่เฉยอย่าขยับ
เฉย
เป้อย่าขยับ
เฉยเฉย เฮ้ยเฉยเฉยเฉยเป้
จุกน่ะจุก
ต้องรอให้มันกระดิกตรงนี้ได้ก่อนนะ
ขาหักเปล่า
มาดูก่อน
น่ะจับขาไว้อะ
ดูที่มีเลือดมีไม่มีอะไรวะมีแผลมีอะไร
หักเปล่าดูหัว
ส่องแต่อย่าเพิ่งยกอะไรมึงยกเป้มเจ็บตรงไหนวะเป้
อยู่เฉยอยู่เฉยเป้อย่าขยับอย่าเพิ่งขยับ
สัตว์กิ่งไม้หักเลยสัตว์
แม่งนี่ไม่มีที่กั้น
แค่
แต่มันตก
พี่ว่าวิ่งเลยมา
ได้ไงวะ
ไม่ใช่แสดงว่าที่มันเงียบเป็น
โผล่
โผล่มาดูหลายรอบแล้วไม่
โผล่มาดูแล้ว
โผล่
ใจเย็นเป้
โผล่มาดูไหม
แสดงมันสลบ
แต่ตอนแรก ดีตอนแรกไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
เป้
แล้วตอนที่พี่เห็นเนี่ย ที่พี่บอกว่าอยู่ข้างบนเห็นเหมือนขาวๆลอยอ่ะแล้วได้เสียงเป้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป้เป้เป้
ดู
เป้เฉย
ประคองหัวมันไว้ประคองหัวประคองหัว
อะไรนะตก จบเจ็บจบอะไร เป้ดีๆเป้ดี
เฉยเฉย
อย่าจับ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 
อย่าไปดึงแรงอย่าไปดึงแรง
เป้ดึงเป้ดึงเป้ดึงไอ้ลอมส่องดิ
เหยียดขา
ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบไม่ต้องจับอย่ายกอย่ายกไอ้ลอมรูปดูรูปดูรูปดูผิดรูป อะไรโผล่บอกเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นพี่แค่รูปจับเบา
รูปดูรูปดูผิดรูปว่าหรือว่ามีอะไรเบี้ยวบูดวะ
เป้เป้เป้เฉยๆก่อนเฉยๆเฉยๆเฉย
หัวเข่า อยู่นี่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 นัดอยู่นี่
เจ็บไหมอ่ะ
อยู่นี่อย่าจับอย่ายกอย่ายก อย่ายก
ต้องยกมันออกอ่ะ เนี่ยต้องยกมันออก
เฮ้ยยกถ้าเกิดยกแล้วเดี๋ยวมันจะผิดรูปเอานะ
เป้เจ็บตรงไหน
เรียกรถไหมเรียกรถไหม
เรียกรถปะ
เรียกรถแล้ว
เจ็บหัว
แต่กว่าจะ
เจ็บหัว
ถนนเข้ามาถึงเนี่ยประมาณ4 โลอ่ะ
เจ็บหัวไหมเป้เจ็บหัวไหม
เข้ามาถึงเนี่ย
เจ็บไหมเจ็บหัวปะ
และถนนไม่ได้ดีเลยอ่ะ
เจ็บขา
เจ็บขา
หัวไม่โดนไม่ตกมึงลงมึงตกมามึงรู้ตัวมึงตกยังไง
วิ่ง
วิ่งเลยเหรอ
วิ่งยังไง
เชี่ย
วิ่งหลุดมาเนี่ยนะ
วิ่งหลุดแน่เลยเนี่ย
แสดงว่าเป็นตรงนี้โดนไม่ได้เลย
เอ้ยอย่าขยับ
เป้อย่ายืดอย่ายืดไอสัตว์ก๊อฟเนี่ยดูดิเฮีย
ผิดแล้ว
หักอะ
ไอเบียร์
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เห็นได้เหรอ
นี่เฮียมึงดูดิเนี่ย
โอ้ย
กิ่งไม้หักเลยอ่ะ
เชี่ย
ทุกคนดู
วิ่งเลยมา โอ้ย
หูสูงด้วย
สูง
กว่ารถจะมาอีก
กว่าจะเข้ามาถึงเนี่ย
หล่นตรงนี้แหละใช่ป่ะเป้
ใช่ใช่ใช่เห็นพี่เป้บอกว่าหล่นวิ่งลงมา เพราะมันไม่มีนี่กั้นเนี่ยตรงนี้ไม่มีกั้น
อันนั้นผุอันนั้นก็ผุ
ผุหมดเลยเนี่ยไม่มีเลย
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เฮียโทรเรียกแล้วใช่ไหม
โทรเรียกแล้วแต่กว่า
เรียกแล้ว
แต่กว่าจะ
ค่อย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 
เป้อย่าขยับ
เป้
ค่อยๆยืด
อย่าขยับสิมึงอย่าฝืนสิ อยู่นี่
ดูลองดูตรงหัวเข่าดิ ข้างไหนข้างเดียวข้างขวา
ข้างขวา
ข้างขวาใช่ไหม
ข้างขวา
ขวา
แสดงว่ามันพลิก
ตะบอยจับหัวน้องไว้ดีๆจับหัวน้องไว้
เออจะพูดอะไร
ลองดูดิอีกข้างหนึ่งดูอีกข้างหนึ่งดูอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เช็คดิเช็คเช็ค
เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง
เช็คดิเช็คดิ
ก็ไม่เป็นไรนะ
โอ้
อย่าขยับ
เบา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 
อีกข้างไม่เป็นไรข้างไม่เป็นไรปกติปกติ
เบาเบาเบา ข้างขวาข้างเดียวข้างขวาข้างขวาข้างเดียวครับผม
ข้างเดียว
ข้างขวาข้างเดียว
กว่าจะเข้ามาถึงอีกอะ
พี่ก็รู้ว่าทางมันไม่ใช่ทางปกติ
ข้างขวาข้างเดียวนะฮะ ไม่กล้าพยุงบอกเฮียไม่กล้าพยุง
เดี๋ยว
กลัวมัน
พลาดอ่ะ
เผื่อแม่งหักหรือทิ่มหรืออะไรไม่รู้
พยุงตัวเองได้ไหม
ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่กล้าเลย
เจ็บตรงไหน
ขา
ขาเหรอ
ข้างขวา
ทำไมวะเนี่ย
ไม่ตามหลักตามอันนี้แล้วนะตามอันนี้แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรหักหรือว่าอะไรนะไอ้เป้มันต้องร้องแล้วมันต้องร้องหนักกว่านี้มันต้องร้องอ่ะมันต้องเจ็บหนักอ่ะ
เคล็ดหรือเปล่า
ไม่รู้มัน
พี่ลองขยับ
อาจจะหลุด
ลองพยายามขยับเอง
เจ็บตรงไหนเป้ขยับดิขยับค่อยๆยกดิ
ค่อยๆยกเองก่อนค่อยๆค่อยๆ
ยกข้างเดียวยกข้างเดียวยกข้างเดียวพอ
ถ้าหักอ่ะมันไม่น่า
เราดึงให้มันดึงโอ้ย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้ล้อมพอพอพอ
ไอ้ล้อมไอ้ล้อม
ไอ้ล้อมพอแล้วพอแล้ว
ไอ้ล้อมไอ้เหี้ยดังก๊อฟเดี๋ยว
เดี๋ยวก็
ไอ้นี่หลุดมั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ
สะบ้า
เข่าหลุด
ลูกสะบ้า
ถ้าเข้าแล้วมันก็หายแล้ว
ขยับดูลองขยับดู
เป้ลองยกขา
ที่ดังก๊อฟเลยอ่ะ
เหี้ยดังก๊อฟเลย
น่าจะสะบ้าหลุดอะไร
ยกขาดู
สะบ้า
เสียงกึ๊บ บอกเฮียเสียงเมื่อกี้ขยับไอ้ลอมดึงปึ๊บเลย
เมื่อกี้พอขยับมันกรอบแล้วก็ เข้าเลย
งอ
เข้าหรือเปล่าอันนี้
ลองขยับเองก่อน
ลองงอขางอขา ค่อยค่อยค่อยอุ้ย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้ลอม
ไอ้ลอมทำไมมึงทำแรงจังวะ
เอาดี
เดี๋ยวโดนแบนนะเดี๋ยวโดนแบนนะ
ใช่เรานี่ไม่ได้
ไม่สองนั่นทีเลย
อ่ะขยับดูขยับดู
ขยับดิเป้ขยับใหม่ดิ
โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้วงอได้ละงอได้ละ
จะเอานี่มาพัดยุงให้น้อง
อ่ะงอได้แล้ว
ให้มันงอเอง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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยกยกค่อยๆเฮ้ยเบาๆเบา โอ้ย ค่อยๆไปค่อยๆ
เฮ้ยไอ้ล้อมค่อยๆเบา
ๆหายแล้ว
เป้
เบา
มึงต้องทำเป้มึงต้องทำ
เบาเดี๋ยว
เป้มึงนิดเดียว
มึงต้องทำจะได้รู้ว่ามึงไหวหรือเปล่ามึงอะไรหรือเปล่า
ขยับดูขยับดูอีกข้างนึง
โอ้ เหี้ยพี่
เออมึงต้อง
ไอ้ล้อม
ต้องทำ
ไหวแล้วไหวแล้วแค่เคส
ได้แล้ว
น่าจะเป็นลูกสะบ้าหลุดอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
พี่มีอะไรจะบอกพี่มีอะไรจะบอก
อะไร
บอกว่าอะไร
ไม่เข้า รถเครื่องเขาไม่เข้า
อ้าว
อะไรนะ
ไม่เข้า
อะไรวะ
ไม่เข้า
เพราะว่ามันไอ้นี่ทางไม่ปกติ
โอ้โห
เอา
ทางนึกว่าหลุมดาวคาน
แล้วเอาไงอ่ะ
เดี๋ยวลอง
ไหวไหมพี่ต้องลอง
ลองขับรถ
ลองตัวเองก่อน
ลองประคองหลังขึ้นนั่งได้ป่ะ
เออลองดูนะ หนึ่งสอง เอ้ยโอ้ย
นั่งได้ไหมเป้นั่งได้ไหมลองดูดิ
ลองดูนั่งได้ไหม
เอา
เอาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอ้ย เออ
ถ้างั้นเอาออกไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆไปใครก็ได้ไปสตาร์ทรถรอเลย ออกไปเองก็ได้
สตาร์ทรถรอสตาร์ทรถรอเลย
นัดไปสตาร์ทรถเลย
ลองลุกก่อนลองลุกก่อนลุกได้เปล่า พยุงนั่งข้างบนเนี้ยพี่
เสียงอะไรวะ
ตอนนี้ไม่อยากให้มันลุกยืนเลย
ไม่มันต้องให้มันขยับขามันก่อนลองดู
เสียงอะไรอ่ะ
เป้มึงลองยกเองดิลองยกเองดิเป้
ลองดิ
เออ
ยกเองอ่ะยกเองเป้ค่อยๆนะ
พยุงนั่งข้างบนนี้ก่อน
ไม่ไหวก็ไม่
ไม่ให้มันลองขยับเองก่อนว่ามันติดมันขัดเปล่า
อะไรวะ
อุ้ม
ลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้นหน่อย
ตอนนี้คือทุกคนไม่กล้าอุ้มนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ยังไม่ชัวร์เพราะว่าเป้มัน อยากให้มันขยับขามันเองก่อนนะฮะทุกท่านไม่ต้องกลัวนะฮะอยู่ตรงนี้ไม่มี อันนี้แน่นอน
ฮะว่าไงว่า
ลองยกขาเลย เออ
ได้อยู่
ขา ได้อยู่ได้อยู่
ถ่ายไม่ได้ครับ อยากจะถ่ายให้ดูนะแต่โหเหี้ยแม่ง
โดน
เดี๋ยวโดนเลยโดนเลยโดนเลย เฮ้ยเบาเบาเบาค่อยๆยกค่อยๆยกเดี๋ยว เหี้ยเดี๋ยวไปกันใหญ่
แล้วเอาไงอะจะแบกไปหรือยังไงอะ
นี่ต้องแบกมันขึ้นรถไปก่อนนะ
ไปช่วยแบกก่อน
ดูแขนมันด้วยดูแขนมันด้วยแขนมันเจ็บเปล่า เจ็บแขนเปล่าเป้เจ็บแขนเปล่า
ไม่
เจ็บเปล่ามึงเอาดีๆมึงตรวจมึงดูก่อนเลยเป้มันเจ็บมันมึนมันอะไรเปล่าหัวเหอะ
ดึง ประคองลำตัวสองคน
เอา
จับดึงกางเกงดึงกางเกง
หนึ่งสองสาม
ดึงกางเกงดึงกางเกง
เฮ้ยเราขึ้นไง
แล้วขึ้น
เอานั่งก่อนดิ
แล้วขึ้นไงทีเนี้ย
เอาพยุง
เอา
โอ้ย
เบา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 
กิ้งเอาจับ
ล้อมขึ้น
กิ้งดู จับหางเก่งจับหางเก่ง จับนี้สองมือ
ให้ดูแค่นี้นะให้ดูได้แค่นี้นะ โอ้ยเฮ้ยลำบากเฮ้ย โอ้ย
ไอ้ล้อม
ไอ้เหี้ย
มึงเอาดี
ใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อน
มึงเอาดีๆมึงเอาดีๆกิ้งขึ้นมากิ้งมากิ้งมากิ้งมาอยู่ข้างบนเลย กิ้งรอรับข้างบนเลย
ไปๆเอาหนึ่งสองสาม
เอาดี
ไปค่อย
ค่อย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 
พร้อมกันดิพร้อมกันดิพร้อมกันดิขามันน่ะตรงขาพร้อมมันดิ
ไป อึดไป หนึ่งสองสามไป
ผมบอกก่อนนะทุกท่านนะฮะทางที่เข้ามานะฮะ
3 โลถนนใหญ่
3 กว่าเพราะเข้ามาประมาณ
3 กิโลกว่า
15 นาทีนะครับขับเข้ามาแล้ว
ทางก็ไม่ใช่ปกติไม่ใช่ทางถนนปกติ
ไม่ใช่ลูกรังด้วยไม่ใช่เฮียอะไรด้วย
พวกเคยเห็นหลุมไหมหลุมแบบใหญ่ๆลึกๆอะ
ดวงจันทร์นะฮะดวงจันทร์ ไอ้เต้ยมาไอ้เต้ยมาไอ้เต้ยมา
ยิ่งกว่าดวงจันทร์ดวงจันทร์เรียกพี่
ใช่
ดาวอังคารยังเรียกโห จะขี้จะเยี่ยวที่มึงทำคิดแล้วคิดอีกเลย
ถ้าฝนตกนะฮะที่นี่เข้าไม่ได้นะ
ป่าอย่างเดียว
ถ้าฝนตกที่นี่เข้าไม่ได้ มาขับเป้เลยเดี๋ยวกูขับรถออกไปเอง เดี๋ยวกูขับรถไปเอง
บีออกมาเลยบีออกมาด้วยบีออกมาเลย
ไป
โอเคโอเคโอเคทั้งคู่ทั้งคู่
เดี๋ยวขับรถไปส่งเอง แม่งกลัวนะฮะเดี๋ยวขับรถไปเองฮะตรงนี้อยู่ ใกล้โรงพยาบาลว่ะโอ้ยเหี้ย ย้อนมาอีกไกลเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ
ไปโรงพยาบาลค่ะเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาล
เปิดรับสปอนเซอร์อยู่นะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ แล้วก็ในเครือมียังพอมีเหลืออยู่นะฮะตอนนี้นะฮะ inbox เข้ามาได้นะฮะ ใช่ไหมบี
ใช่
ติดต่อมาได้เลยเพจในเครือทั้งหมดเลยนะอีลากไส้อีงามไส้คนเป็นผีคนเป็นผีคูณ3หลอยก็เฮียพวกนี้ทักมาได้หมดเลยนะเพราะว่าน้องบีจะเป็นคนตอบอยู่คนเดียวเลย
เปิดเลยเดินเลยเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อน
เปิดเลย
อะไรวะ
เห็นอะไรอ่ะ
คนที่จะดู
เต้ยเหลือมึงคนเดียวแล้วแหละ
เขาต้องไปโรงพยาบาลหมดเลย
มึงโชว์สายเดียวไปเลยอ่ะ ผมให้ตาบอยมาเดินเป็นเพื่อนนะ
ใครนะ
ตาบอย ตาบอยตาบอยตาบอย เดี๋ยวผมเอาพี่เป้ไปโรงพยาบาลก่อนนะฮะ ตาบอย
เปิดนะ ป่วนผี Generation 2 หน้าสุด
ต้องให้ดูเลยต้องให้ดูเลยไม่งั้น
FC นะ FC นะไม่ต่อว่าอะไรใครทั้งนั้นนะไม่ต่อว่าอะไรใครทั้งนั้นนะเพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันไม่ใช่ทางรถวิ่งนะมันไม่ใช่ทางรถวิ่งนะ
มันไม่ใช่ทางรถวิ่งนะคะทางเข้า ลำบากมาก
ไปเดี๋ยวให้เต้ย
ถ้าทางแบบว่า
จัดการต่อนะฮะ
ปกติเลยคือ
เปิดไลน์แล้วป่วนผี Generation 2เดี๋ยวพีเตอร์ รับหน้าที่ต่อนะฮะเดี๋ยวผมเอาเป้ไปก่อน นะครับผม
มอไซค์ไวสุดนะที่เนี่ย
มอไซค์ไม่ได้
ขนาดก็ง่ายสุดอะง่ายกว่ารถใหญ่อะรถใหญ่แม่งแบบ
เดี๋ยวขึ้น 4 wheel ไปเลย ไปป่วนผี Generation 2นะฮะ